สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดที่ผ่านมานะครับเราก็เสนอวิธีการตกแต่งและก็เพิ่มความงามให้กับบ้านของคุณให้ดูน่าอยู่และก็สวยงามยิ่งขึ้น มาคราวนี้นะครับ เราจะเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดกับเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านของคุณ ซึ่งใช้มานานแล้ว ให้มันใช้ได้แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ติดตามชมดูสิครับ เราจะบอกคุณเดี๋ยวนี้เลยว่า เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหานั้นยังไงครับ
ส้วมมีกลิ่น ฟังดูแล้วให้ความรู้สึกที่ไม่ดีเลยนะคะ ปัญหาอย่างนี้ปล่อยเอาไว้ไม่ดีแน่ค่ะ วิธีง่ายๆที่คุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเอง ก็ให้หาน้ำมันก๊าซมาประมาณสัก1ขวดน้ำปลาแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณแพ้กลิ่นน้ำมันก๊าซก็ควรหาผ้ามาปิดจมูกเสียก่อน หลังจากนั้นก็ให้เทน้ำมันก๊าซราดลงไปบนคอห่าน ใช้น้ำนะคะเทราดตามลงไปเพื่อทำความสะอาดและขจัดกลิ่นน้ำมันก๊าซให้หมดไปค่ะ ทิ้งเอาไว้สักครู่ใหญ่ๆ จากนั้นกลิ่นเหม็นที่เกิดจากส้วมก็จะหายไป ในกรณีที่ยังมีกลิ่นน้ำมันก๊าซเหลือติดห้องน้ำของคุณอยู่ก็ไม่ยากเลยล่ะนะคะ เพียงคุณเอาน้ำผงซักฟอกเทล้างคอห่านและบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วให้เปิดประตูทิ้งเอาไว้สักครู่นะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศ คอยอีกไม่นานกลิ่นน้ำมันก็จะหายไปเองเช่นกันค่ะ
ว่ากันว่าห้องน้ำเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งทีเดียวนะครับ เราต้องดูแลให้มันสะอาดแล้วก็น่าใช้อยู่เสมอ มาคราวหน้านะครับ เราจะเสนอวิธีการทำความสะอาดกระเบื้องห้องน้ำของคุณให้ดูใหม่และก็งดงามอยู่เสมอด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาขัดห้องน้ำด้วย สนใจไหมครับ ก็อย่าลืมติดตามชมคราวหน้านะครับ เห็นไหมนะครับ คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวคุณ สวัสดีครับ